สวัสดีครับ ผมคิดว่าใครหลายคนคงเคยฟังเรื่องราวหลอนๆ และประสบการณ์ที่เกี่ยวกับห้องพักกันมาบ้างแล้ว ผมเองก็มีเรื่องเล่าอยู่เหมือนกัน เป็นเรื่องเล่าเมื่อตอนที่ผมได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ห้องพักห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่ ขนาดที่สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้ถึง 2 เตียงเลยครับ และราคาของห้องนั้นก็ไม่ได้แพงมาก อาจจะเพราะมันเป็นตึกที่เก่าแล้ว ก็เลยทำให้มีราคาที่ถูกกว่าปกติ ตามที่ควรจะเป็น แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ทำให้ห้องนี้มีราคาถูก จริงๆ แล้วผมกลับมองว่าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเสียมากกว่า และถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ผมจะย้ายออกมาจากห้องนั้นแล้ว แต่ผมก็ยังได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องเช่าแห่งนั้นอยู่เป็นระยะระยะ จากเพื่อนที่เคยอาศัยอยู่ตึกเดียวกัน ในตอนที่ผมเช่าห้องนั้นอยู่ ห้องที่ผมไปอาศัยอยู่นั้น เป็นตึกแถวขนาดใหญ่ที่มีผู้คนหลากหลายอาชีพมาอาศัยอยู่ ซึ่งตัวของผมเองในตอนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องหาห้องใหญ่ๆ เพราะผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งแฟนของผมเธอเสียไปตอนที่คลอดลูกสาว ถึงเธอจะจากไปและทิ้งลูกสาวเอาไว้ให้ผมต้องดูแลคนเดียว ผมก็ไม่ได้คิดน้อยใจอะไร กลับคิดแค่ว่าทุกอย่างต่อจากนี้ ผมต้องทำเพื่อลูกเท่านั้น และเพราะตัวของผมเองไม่มีครอบครัวหรือญาติที่ไหนแล้ว การเลี้ยงลูกจึงค่อนข้างลำบากสำหรับผม หลังจากที่ภรรยาเสีย ผมก็ตัดสินใจย้ายออกมาจากคอนโด ที่ราคาค่าเช่าค่อนข้างจะแพง เพื่อมาหาห้องเช่าอยู่ ซึ่งก็โชคดีที่เพื่อนของผมคนหนึ่ง นั่นก็คือยศ แนะนำห้องที่นี่ให้ เพราะเห็นว่ามีห้องกว้างๆหลายห้อง ส่วนงานของผมก็คือผมเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างทำงานทั่วไปครับ ทั้งงานกราฟิกต่างๆ และงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อย่างน้อยการที่ได้ทำงานที่ห้อง ก็ดีตรงที่ผมจะได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ผมเลยพยายามจะหาห้องที่มีบรรยากาศดี มีแสงส่องเข้ามาถึง มีระเบียงให้พอออกไปยืนมองได้ เพื่อที่จะให้ลูกของผมหรือน้องดาได้รับอากาศจากข้างนอกบ้าง และวันไหนที่ผมพอจะมีเวลาว่าง ก็จะพาน้องดาไปเดินเล่นข้างนอกเสมอ สุดท้ายก็มาได้ห้องเช่าห้องใหม่นี้ ซึ่งเป็นห้องที่กว้างและตรงตามที่ผมต้องการแทบทุกอย่าง ตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆ ก็โชคดีที่ได้ยศคอยช่วยขนของ และถือเป็นสิ่งดีๆในชีวิตที่ผมได้เจอ นั่นก็คือเพื่อนอย่างยศนั่นเองครับ เวลาที่ผมต้องออกไปคุยงานในบางครั้ง ยศก็อาสามาช่วยดูแลน้องดาให้ตลอด เลยทำให้ผมไว้วางใจที่จะให้ยศเข้าออกห้องของผมได้ตลอดเวลา แต่พอมาพักหลังๆ ที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึง 2 เดือน ทุกครั้งที่รบกวนยศให้ช่วยดูแลน้องดาทีไร มันก็มักจะบอกให้ผมพาน้องดาไปฝากไว้ที่ห้องของมันทุกครั้ง ทีแรกผมก็ไม่คิดอะไร และคิดว่าอาจจะเป็นเพราะยศมันเหนื่อย ที่ต้องเดินขึ้นลงไปมา เพราะห้องของเราอยู่คนละชั้นกัน แต่เย็นวันนั้น เรื่องที่ค้างอยู่ในใจของยศมาตลอด ก็ถูกระบายออกมาให้ผมฟัง หลังจากที่ผมชวนมันมากินข้าวที่ห้อง ตอนที่กินเสร็จแล้ว ผมก็พาน้องดาเข้านอนตามปกติ ซึ่งที่นอนของผมกับน้องดานั้น จะมีแผ่นกั้นเขตเอาไว้ เพราะเวลาที่ผมต้องเปิดไฟทำงาน ก็ไม่อยากจะให้แสงเข้าตาน้องดา ในเวลาที่เธอนอนหลับพักผ่อน ยศมันดูมีท่าทางค่อนข้างจะซีเรียสและจริงจังกับเรื่องนี้อยู่พอสมควร ก่อนที่มันจะพูดออกมา อยู่ห้องทำงานดึกๆ มึงไม่เจออะไรบ้างหรอวะ ประโยคที่ยศมันพูดออกมาทำให้ผมรู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันที มึงรู้หรือเปล่าฮะ ว่าห้องของมึงมีผีอะ หน้าตาของยศตอนที่พูดกับผม ดูจริงจังมาก มากเสียจนผมแน่ใจว่ามันไม่ได้ล้อเล่น ผมถามมันออกไปว่าเกิดอะไรขึ้น และนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่ค่อยอยากจะมาที่ห้องของผม ยศมันบอกกับผมว่าตอนที่อยู่กันแบบนี้ เวลาที่มีผมอยู่ด้วย เหมือนทุกอย่างจะเป็นปกติดี แต่พอผมออกจากห้องไป มันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ช่วงแรกๆที่ยศมาเลี้ยงน้องดาให้ ก็เหมือนจะปกติดี แต่หลายครั้งที่ดูเหมือนว่าน้องดาจะหันไปมองทางอื่น และทำท่าทางเหมือนคุยกับคนอื่น ที่เป็นใครก็ไม่รู้ ซึ่งนั่นก็เป็นอาการที่ผมเองสังเกตเห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้ แต่เพราะผมคิดว่ามันเป็นอาการปกติของเด็ก ที่อาจจะสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเอง เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ยศมันก็บอกกับผมว่ามันเองก็คิดไม่ต่างกัน แต่พอบ่อยครั้งเข้า มันก็เกิดความสงสัย และถามน้องดาออกไปว่าคุยอยู่กับใครหรือเล่นกับใคร น้องดาเองก็ชี้นิ้วบอกออกไปแบบมั่วๆส่งๆ โดยที่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลย และครั้งล่าสุดที่ทำให้ยศไม่อยากจะมาเลี้ยงน้องดาในห้องของผม ก็คือตอนที่ยศมันมาเลี้ยงน้องดา และกล่อมให้น้องดาหลับไป ส่วนมันเองก็หลับไปเหมือนกัน แต่พอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เห็นน้องดานั่งมองมันอยู่ ยศมันเลยรีบลุกขึ้น และถามน้องดาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า น้องดาที่ยังพูดได้ไม่คล่องมากนัก ก็ชี้นิ้วไปมา และบอกว่านี่นี่นี่ เหมือนกับบอกให้ยศมันหันไปมองทางนั้น ซึ่งยศก็มองไปตามที่น้องดาชี้ แต่ก็ไม่เห็นอะไร และพอหันกลับมาอีกที ก็เห็นเหมือนกับว่ามีมือของใครบางคนลูบที่แก้มของน้องดา และเลือนหายไปในทันทีที่ยศมันหันกลับมามอง จังหวะนั้นยศทั้งตกใจและกลัว แต่เพราะจู่ๆน้องดาก็หน้าแดงและร้องไห้ออกมาเสียงดัง เขาเลยรีบอุ้มน้องดาออกมาจากห้อง และพาไปที่ห้องของมันแทน ผมฟังที่ยศเล่าแล้ว ก็นึกเป็นห่วงลูกสาวของตัวเองขึ้นมาทันที คืนนั้นจึงเป็นคืนที่ผมอุ้มน้องดามานอนด้วยกันที่บนเตียง ซึ่งผมก็มีความหวาดระแวง ว่าตัวเองอาจจะนอนทับลูก และทำให้น้องดาหายใจไม่ออก ก็เลยหลับๆตื่นๆอยู่ตลอดทั้งคืน และช่วงที่ผมกำลังหลับๆตื่นๆอยู่นั้น ผมก็เห็นเหมือนใครบางคนมายืนจ้องมองเราสองพ่อลูกอยู่ที่ข้างเตียง แต่เพราะตอนนั้นผมกำลังสลึมสลือ เลยไม่แน่ใจว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่า จนกระทั่งน้องดาร้องไห้ออกมาเสียงดัง ผมจึงต้องเปิดไฟและกล่อมให้น้องดาหลับอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะหลับไปพร้อมกันพ่อกับลูก ทั้งๆที่ยังไม่ปิดไฟ ผมตื่นขึ้นมาก็เห็นน้องดาตื่นอยู่ก่อนแล้ว และทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ผมเลยรีบลุกขึ้น อุ้มน้องดาเข้ามากอด และพยายามพูดปลอบ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร แต่เพราะลูกร้องไห้ออกมา ผมก็เลยคิดว่าน้องดาอาจจะมีไข้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ จนกระทั่งผมสังเกตเห็นรอยแดงที่แขนของน้องดา ซึ่งเป็นรอยเหมือนมือของคนจับที่แขนน้องดาอย่างแรง ผมนึกแปลกใจและทบทวนถึงเรื่องเมื่อวาน เพราะแขนของน้องดายังไม่มีรอยแบบนี้ จะบอกว่ายศมันทำก็คงจะไม่ใช่ เพราะยศเองมันก็เอ็นดูน้องดาเหมือนกับลูกของมันคนหนึ่ง ผมพาน้องดาไปอาบน้ำและจัดการหาอะไรกินเหมือนเดิม จนกระทั่งน้องดาทำท่าทางชี้นิ้วมาที่ผม อะไรคะน้องดา มีอะไรเหรอ มีอะไรจะให้พ่อหรือเปล่าคะ น้องดายังคงทำท่าทางชี้นิ้วมาที่ผมอยู่ จนผมต้องหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร และหันกลับมาอีกครั้ง น้องดาหน้าแดงและร้องไห้ออกมาอีก ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่ยศเล่าให้ฟัง แต่เพราะวันนี้ผมอยู่ห้องได้ทั้งวัน เลยคิดว่าจะทำงานไปและดูน้องดาเป็นระยะระยะ หากมีความผิดปกติอะไรจริงๆ ผมก็คงต้องพาน้องดาไปหาหมอ เพราะยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับเด็ก ซึ่งผมอาจจะยังไม่รู้ แต่วันนั้นทั้งวันน้องดาก็ไม่มีอาการผิดปกติอีกเลย ทั้งกินทั้งเล่น และนอนหลับกลางวันได้อย่างปกติดี ซึ่งก็ทำให้ผมพอจะมีเวลาทำงานของตัวเองได้บ้าง หลังจากที่ทำงานไปได้พักใหญ่ ผมก็ละสายตาจากจอคอมพิวเตอร์ และขึ้นไปนั่งบนเตียงเพื่อดูน้องดาหลับ ระหว่างที่กำลังมองดูลูกอยู่นั้น น้องดาก็ลืมตาขึ้นมา แล้วเธอก็มองผมด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ชั่ววูบเดียว ผมกลับมองเห็นว่าแววตาของน้องดานั้น กลายเป็นสีขาวโพลน ก่อนที่ผมจะตกใจผงะถอยหลัง และมองไปที่น้องดาดีๆอีกครั้ง ก็เห็นว่าน้องดามองผมด้วยแววตาที่ปกติ ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ ก่อนจะเข้าไปกอดน้องดาด้วยความเป็นห่วงแปลกๆ อย่างที่ผมเองก็อธิบายไม่ได้ ว่ามันคือความรู้สึกอะไร ผมตัดสินใจลองโทรไปปรึกษาและคุยกับยศ ว่าตั้งแต่วันก่อนที่เราคุยกัน อาการทุกอย่างของน้องดาก็เริ่มชัดเจนขึ้น ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ในใจก็อยากจะเชื่อวิทยาศาสตร์ แต่อีกใจก็มีความรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นเรื่องปกติที่เด็กจะสามารถสัมผัสหรือรับรู้อะไรพวกนี้ได้ ยศเลยบอกกับผมว่าให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันจะลองหาทางช่วยดู แต่อาจจะให้ผมพาน้องดาไปหาหมอดูก่อนก็ได้ เพื่อสิ่งที่พวกเราสองคนได้เจอ อาจจะเป็นสิ่งที่คิดกันไปเอง เย็นวันนั้นผมเลยตัดสินใจพาน้องดาไปหาหมอ ซึ่งการตรวจนั้นก็ไม่พบอะไร แต่รอยแดงที่แขนของน้องดากลับทำให้ผมถูกคุณหมอซักประวัติอยู่หลายครั้ง เพราะมันเหมือนกับว่าผมอาจจะทำร้ายน้องดาเองก็ได้ ผมเลยพยายามพูดเบี่ยงเบนไป ว่าเพราะผมพาน้องดามานอนบนเตียงด้วย และน้องดาก็ดิ้นจนจะตกเตียง ผมเลยเผลอจับที่แขนของลูกอย่างแรง ถึงแม้หมอจะดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อในตอนแรกๆ แต่สุดท้ายผมก็รอดจากการถูกมองไม่ดีแบบนั้นมาได้ ค่ำวันเดียวกันที่ผมกลับมาถึงที่ตึก ผมก็เดินอุ้มน้องดาขึ้นไปที่ห้องตามปกติ ก่อนจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าห้องที่ผมพัก ขอโทษนะครับ มาหาใครเหรอครับ ผู้ชายคนนั้นหันมามองผมด้วยความตกใจ ก่อนจะขอตัวแล้วเดินหนีไป ผมมองตามเขาเดินลงบันไดจนสุดสายตา ก่อนจะไขกุญแจประตูและเข้าไปในห้อง ผมจัดการให้น้องดาอาบน้ำกินข้าว และเล่นกับน้องดาอีกสักเล็กน้อย ก่อนจะพาน้องดาไปแปรงฟัน และเล่านิทานให้ลูกฟังก่อนนอน คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่ผมให้น้องดานอนบนเตียงเดียวกับผม และเมื่อกล่อมจนน้องดาหลับไปแล้ว ผมก็ปิดไฟในห้อง และเปิดโคมไฟที่โต๊ะทำงานเอาไว้เท่านั้น เพราะไม่อยากจะให้น้องดานอนหลับไป ทั้งๆที่เปิดไฟสว่างอยู่แบบนั้น ผมนั่งทำงานไปเรื่อยๆ จนมาดูเวลาอีกที ก็เป็นเวลาเกือบๆจะตี 1แล้ว ผมเลยคิดว่าควรจะถึงเวลานอนของผมบ้าง ผมลุกขึ้นบิดตัวไปมา ก่อนจะเอี้ยวตัวหันไปมองน้องดาที่กำลังหลับอยู่บนเตียง และผมก็ต้องตกใจ ถอยหลังชนเก้าอี้จนล้มลง ผมเห็นร่างเงาของใครบางคนกำลังคล่อมน้องดาอยู่ และเหมือนว่าร่างนั้นมันจะรู้ตัว ก่อนจะหันมามองที่ผม และกระโดดหายวับไปกับตา ผมตัวสั่นจนแทบจะทำอะไรไม่ถูก ขนลุกไปทั้งตัว และยันตัวเองลุกขึ้นแทบจะไม่ไหวเลยครับ แต่ใจก็เป็นห่วงลูกมาก เลยพยายามจะลุกขึ้นให้ได้ และรีบไปหาน้องดาทันที ผมจับที่ตัวของน้องดา ก็รู้สึกว่าน้องดาตัวเย็นมาก ก่อนจะพยายามปลุกให้น้องดาตื่น น้องดาค่อยๆลืมตามามองผม ในตอนนั้นผมใจสั่นไปหมด ก่อนจะตัดสินใจพาน้องดาไปหาหมอ ซึ่งหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นไข้ปกติทั่วไป ให้นอนพักอยู่ที่นี่สักคืน พรุ่งนี้เช้าก็คงกลับบ้านได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รีบโทรไปหายศทันทีเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ยศฟัง มันเลยบอกกับผมว่าคืนวันพรุ่งนี้ให้พาน้องดาไปนอนที่ห้องของมันก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาคิดหาทางออกกัน ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ มันคืออะไรกันแน่ เช้าวันต่อมาในช่วงสายๆ คุณหมอก็เข้ามาตรวจน้องดาอีกครั้ง ซึ่งน้องดาก็มีอาการดีขึ้นมากแล้ว ก่อนที่ผมจะขับรถพาน้องดาไปหายศ พอมันเปิดห้องออกมา มันก็รีบบอกให้ผมเข้าไปในห้องทันที ซึ่งน้องดาเองก็ยังมีอาการง่วงอยู่ ผมเลยกล่อมให้น้องดาหลับ ก่อนที่จะเริ่มคุยกับยศ กูรู้แล้ว ห้องมึงมันมีประวัติ อีเจ๊เจ้าของตึกมันถึงได้ปล่อยห้องถูกๆไง ยศเปิดประเด็นขึ้นมาทันที ก่อนจะเล่าต่อไปว่าที่ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงทำแท้ง แล้วเกิดตายขึ้นมา ใครที่มาอยู่ใหม่ก็เจอกันทุกราย โดยเฉพาะคนที่มีลูก เขาว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาเอาลูกของคนที่อยู่ใหม่ไปอยู่ด้วย ผมหันไปมองน้องดาที่กำลังหลับอยู่ทันที ในใจก็นึกโกรธที่เจ้าของตึกเห็นแก่เงิน และไม่ยอมบอกความจริง จนผมนึกถึงผู้ชายคนที่เจอเมื่อวานขึ้นมาได้ ยศก็บอกกับผมว่าอาจจะเป็นคนรู้จักของผู้หญิงคนนั้นก็ได้ ผมเลยตัดสินใจขออาศัยอยู่ที่ห้องของยศไปก่อน ระหว่างที่น้องดากำลังหลับอยู่ ผมเลยฝากน้องดาไว้กับยศ และเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ซึ่งผมก็เจอกับผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าห้องของผมอีกแล้ว น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน ที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นเลย แต่ช่วง2-3 วันวันนี้ ผมกลับเจอเขา ผมพยายามพูดจาและทักทายเขา แต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับผมสักเท่าไหร่นัก ผมมองไปที่ด้านหน้าประตู ก็เห็นว่าที่พื้นมีกระทงใส่อาหารวางอยู่ มันทำให้ผมโกรธมาก และขึ้นเสียงใส่ผู้ชายคนนั้นทันที ผู้ชายคนนั้นรีบบอกขอโทษ และสารภาพว่าเขาเป็นลูกชายของเจ้าของตึกนี้ ทุกๆวันที่ใกล้จะถึงวันพระ เขาจะต้องเอาของมาไหว้ และเมื่อวานเขาก็เพิ่งมาถึง และได้รู้ว่ามีคนเช่าอยู่ ก็เลยตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ปกติจะต้องเอาของไปไหว้ในห้อง แต่เพราะมีคนอยู่เลยเอาเข้าไปไม่ได้ จึงทำให้ต้องไหว้หน้าห้องแบบนี้ ผมตัดสินใจโทรไปคุยกับเจ้าของตึกทันทีเลยครับ และคำพูดของเจ้าของตึกนั้นก็เห็นแก่ตัวมากๆ เจ๊เจ้าของตึกบอกว่าถ้าผมย้ายออกไปก่อนกำหนด ก็จะไม่ได้ค่าประกันคืน แต่เพราะผมมีลูกที่ต้องดูแล เลยจำใจต้องย้ายไปที่อื่น โดยที่ยอมเสียค่าประกันนั้นไป เพราะถ้าจะให้ไปแจ้งความหรือฟ้องเอาเรื่องอะไร ก็คงจะวุ่นวายเสียเปล่าๆ จึงต้องยอมเอาชีวิตของตัวเองกับลูกไว้ก่อนครับ ผมตัดสินใจใช้เงินเก็บที่พอมีอยู่ เพื่อไปหาห้องเช่าใหม่ ซึ่งก็ได้ห้องที่ใหม่และดี ถึงแม้จะต้องเสียค่าเช่าที่แพงกว่าก็ตาม ซึ่งเรื่องของผมก็ทำให้คนในตึกได้รู้ ถึงที่มาที่ไปของเสียงร้องไห้ในบางคืน ที่มีคนข้างๆห้อง หรือคนเมาที่กลับมาดึกๆ เคยได้ยินกันในเวลาที่เดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง หลังจากที่ผมย้ายออกมาได้ ไม่นานยศก็เล่าให้ผมฟัง ว่าเจ้าของตึกได้เรียกพระมาทำบุญที่ห้องนั้น และยังพยายามจะปล่อยเช่าอยู่ ใครที่มาอยู่ใหม่ก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะเจอดีเหมือนๆกันหมด จนสุดท้ายห้องนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าไปเช่าอีกเลยครับ อีกอย่างในละแวกนั้นก็มีข่าวลือออกไป จนหลายคนในตึกนั้นก็ย้ายออกไปบ้างเหมือนกัน ส่วนยศเพื่อนของผมมันก็ยังอยู่ที่ห้องเดิม เพราะห้องของมันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัว และตัวผมเองก็ยังพาน้องดาไปแวะเยี่ยมยศอยู่หลายครั้งสำหรับใครที่คิดจะหาห้องเช่าหรือที่พัก ก็เช็คประวัติกันดีๆนะครับ เพราะห้องเช่าแห่งนี้เป็นห้องเช่าที่อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ ถือซะว่าผมมาเล่าเพื่อเตือนคุณก็แล้วกัน ขอบคุณครับ